เพื่อน ป่าสามสาว สามสาวเมือง
เซโปน
เมืองเซโปนอยู่บ้านไหนเจ้า
บ้านนาดอน
บ้านนาดอน อ่าบ่ได้ไปโรงเรียนหรือป่ะ หาหอยซ่อนอยู่นี่บ่ สบายดี ไปไส ได้บ่เอาป่ามาเบิกได้ บ่ได้ ป่าเมื่อคืนนี้ทุกคนเบิ่ง น้ำล้นลงมาพูดอะ มันไหลไปพูดมันล้นออกมาหนทางเลย กินขนมวะ แล้วขนมให้ เอาปลามาเบิ่งน้ำ ได้ปลาปะ
ไปเลย
มายังมา
ก็ได้ขอก่อน
นี่ทุกคน เล็กน้อยนะครับมาซ่อน ใสป่าอยู่ใส
บ่มีมีแต่หอย
นี่แต่หอยโอ้ หอยน้อยนี่ใส อ๋อได้เขียดพร้อม ป่าน้ำท่วมบ่เมื่อคืนนี้
โดย
อ๋อบ่ได้ไปเฮียนบ่
บ่
เข้าเฮียนแล้ว
เข้า
ฮะ เข้าอยู่ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ไปบ่
โดย
ฮะ เพื่อน ป่าสามสาว สามสาวเมือง
เซโปน
เมืองเซโปนอยู่บ้านไหนเจ้า
บ้านนาดอน
บ้านนาดอน อ่าบ่ได้ไปโรงเรียนหรือป่ะ หาหอยซ่อนอยู่นี่บ่
โดย
ผู้ใดเอานี่มาใส่ซะ เอามาใส่เองบ่เอามุ้งมาใส่เอง เปิดเก่งขนาดทุกคน ป่า อันเนี้ยมันมันเพิ่งเลิกบ่มันเลิกเมื่อคืนนี้บ่
บ่
มันเลิกแต่โดนละ
โดย
แต่ว่าน้ำมันมาแหงเมื่อคืนนี้บ่ ป่ามันไหลลงไปมันมันเป็นท่อบ่น่ะ อ๋อทุกคนน้องๆหากิน หาถ่ายรูปเนี่ย หายิ้ม ยิ้มหนึ่งสองสาม เออเด้อ สาวน้อยเมืองเซโปนนะครับมาหาอยู่หากินเอาไปเฮ็ดอย่างกินมานี่
แกง
แกงเฮแกงหอย ได้ปลาอยู่บ่ปลาบ่ได้เลย
บ่หมด เอา
ฮะ
เขาเอาหมด
ขาวเบิดแล้ว
เลย
อันนี้มันเป็นหนองบ่
เลย
อ๋ออ่าไปก็เด้อสาเด้อ
เลยเจอกัน
บ๊ายบายเด้อ สาวน้อยเก่งขนาดทุกคน
ใจละลายเด้อ
โดยขอบใจคือเดียวเออ วันนี้เขาเอาขนมมานำแล้วก็ มาแจกเล็กน้อย ลายทางนะครับ นี่โอ้น้ำมันไหลแหงขนาด ต้นกล้วยปะ พังเบิดทุกคน อันนั้นก็วัยรุ่นวัยรุ่นเด็กน้อย เด็กน้อยก็สิมาหากินน้ำนี่เบิ่ง นี่แหละภาพบรรยากาศระหว่างทางการเดินทางของเรานะครับสำหรับที่นี้ไปแล้วสวัสดีครับ อ๋อ